ทุกคนรักเมื่อกี้พี่ทูบอกว่ามีเดียเดชโก้ลงเชิยแดแล้วมีเดียเดชเชียร์เบจบาแล้วตูแล้วเวลาทุกคนรักทุกคนรักค่ะแล้วก็อีกอย่างคืออยากให้อตายเลยว่ากเสเลเลมามาลกเซเลอามีดจีดิลมิวเอามีมูเเด้วยช่นแดแล้วามีเดียก็ลงแล้วไออร่าโชชเบจบา้าเเเรา ဘာဟုတ် denn ဘောရောဒီမင်္ဂလာပါမစ်မြမာအနေနဲ့ဒီရောပထမအုပ်ဆုံးစင်တင်ပြီးရွေးချယ်တဲ့အပွဲလေးပေါ့နော်ဒီ بیس ဘောပုံစံပါအနေနဲ့ကြောက်အောင်ရှင့်တယ်အားပါပါမစ်တော်တို့ဒီမှာလည်းပထမအုပ်ဆုံးကျွန်တော်တို့မင်္ဂလာပါမစ်မြမာပုံစံနဲ့ပထမအုပ်ဆုံးသူငယ်ချင်းလေးရေခုံပါလေနော်ဒီမီကြိုးဝဲတော့လည်းကဒီပွဲလေးမှရောက်လာလားအယဉ်ရင်ခုန်တယ်ဒါလိုမြင့်မြင့်မို့လဲကွန်ဂရက်တူရေးရှင်းမွန်မေလေးလဲတို့ရလာဟူတုကဲဝင်းတော်လေးအခုချိန်မှဆွဲလာခွင်းရဲ့မြန်မာကစားသူဖြစ်ပြီးတော့အယံနဲ့ဝမ်းသာပါတယ်ရှင် ဘောလုံးအသင်းတွေကကျွန်တော်အိုင်ယိုရာကိုခြေစဥ်တည်ကြတာပေါ့နော်။ဒါအခုကမီဒီယာတွေကဥူသွားတာပေါ့နော်။ဘာလို့ကျွန်တော်ကစိတ်ပေါ်မှာခြေစဥ်တည်ကြအောင်ပြောနေတာ။အာမီဒီယာတွေအရင်ကဥူတော့ဥူသွားတဲ့အတွက်အဲဒီကမီဒီယာတွေကိုခြေစဥ်တည်အောင်ပေါ့နော်။ကျွန်တော်ကဘာလို့လဲဆိုတော့အိုင်ယိုရာကိုသဘောဥူတော့အနေနဲ့တကယ်ခြေစဥ်တည်နေတယ်။ကျွန်တော်တို့ပဲပဲပဲသွားသွားဘယ်လိုအခြေအနေလဲဖြစ်သေးလဲ เพจชิงเพื่อที่มีร็ปสปูตจริงๆให้ตัวเดทเกชี่ยที่มาให้เอาอรอนล็กทีจะปะกาศย้ายอมยันมาที่นี่ถึงระเบิดเสร็จพี่ทูรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆเขาตั้งใจว่าอยากจะพูดบนเวทีแต่ว่าวันนี้ได้พูดที่มีเดียก็แบบรู้สึกอยากจะเป็นเซอร์ไพรส์ให้ด้วยแล้วก็บอกว่าเอบภูมิใจทุกครั้งก็เหมือนครอบครัวแบบซัพพอร์ตให้ตลอดเวลาแล้วแบบขอบคุณจริงๆที่ให้สปอนเซอร์แล้วก็อยู่เคียงข้างกับพี่ทูตลอดค่ะยินดีค่ะ หน,หนูเองก็ต้องขอบคุณพี่แอนมากมากเลยนะคะที่สพอร์ตหนูมาตลอดแล้วก็พพอร์ตพี่ทูพพอร์ตตัวแทนพม่าทุกคนเลยขอ, <c oughs> ขอบคุณมากมากที่พพอร์ตว่าเชื่อมันในตัวโกวทูค่ะ <c oughs> เพราะว่าเราทํางานกันมาคือต้องบอกว่าโกทูเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมีแพชชั่นในการทําเวทีนางงามมาก <c oughs> แล้วก็ตาถึงนะ <c oughs> ต้องบอกว่าเลือกเด็กมาแต่ละคนเนะี่ยตาถึงมาก <c oughs> มั่นใจค่ะว่าเด็กที่โกทูเลือกมาเนี่ยจะสามารถมีศักยภาพที่ดีแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างของนางงามได้ดีแน,น่นอนค่ะเสียทูอยั้ยงจีเดและปไลดาเซียทูยงจีเดนอลเซียทูและ supporting location แกรี่เซียเดอะตเบลยูเยล่าเดมาดูเว็บเพเียเซียยูอลาลรกลลงโมมบโกซาพีเพ่ะจินเนตเดนอรดีแทมมากาตุและียี่โก support location นะค คือพี่เขาถามมาว่าพี่แอน,นรู้สึกยังไงกับการที่เขาเลือกเด็กมาพี่แอน,นก็ยังไม่รู้ว่านิสัยเด็กคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่พี่แอน,นก็แบบกล้าที่จะให้สปอนเซอร์กับพวกเราเนะะี่ยค่ะที่กล้าให้เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าทำงานกานัก มาตลอดว่าโปทูว่ามีแพชั่นในการทำตรงนี้เนาะแล้วก็โปทูเคยเคยเป็นในแบบมาก่อนด้วยเพรามีประสบการณ์นเขาบอกอย่างนั้นเราเชื่อคนมีประสบการณ์นะคะเชื่อคนมีประสบการณ์เลยตอนตอนที่เรื่องแต่แต่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราอ่ะไม่ได้เก่งตรงนี้เนาะเราเราไม่เห็นแต่ว่าโปทูเห็นพอผลงานออกมาเนี่ยตอนทุกวันนี้เราก็เห็นว่าแต่แต่มิมี่เนี่ยพัฒนาไปพัฒนไเราก็รู้สึกว่า เนี่ย <noise> ก็ฮูเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ตรงจริงๆอ๋อเสี่ยทั่วแพชชั่นชีเลยบ่เนาะบอกมาสู้เยเสี่ยทูละอลุล้นละจ๋าหลอกพี่だใบแมเสี่ยทูเตี่ยวๆย้วยเหมือนสู้ยินไอ้นี่กะเลถั่วละได้กะเลละอะกลองโจ้สาม่หัวโต๊ดตะละบ่เนาะเนาะอออลุล้นย่าละยังสินเปลี่ยนละเสี่ยละลุต้วยลุละไอ้ฉิ่งมาสู้ยินอแงได้เสี่ยก็โหทิๆย้วยๆย้วยๆทิๆละทิๆย้วยๆเลยหลบไปไหนเนี่ยแล้วน้ออะอะกลองโหเสี่ยก็ จะนอว่าย่ามาจะนอว่าอเมยาย่ามะส่วราไปชิวบ่เนาะไอ้มกูยตาตาะมีเลตุแต่หลายอย่างเราเวไนเนี่ยบอกเคกก็เดี๋ยวถ้าปีหน้าปีหน้ามันมีเวทีประกวดอะไรอีกก็อยากจะขอรบกวน ทางแบรนด์ไอออราเหมือนเดิมตัวแรกเสวินซ่าได้ลดสัๆทวเปียนสวินซ่าได้เปลี่ยนสกาเปียวจ้าแม่เลยอมีได้คือซัพพอร์ตตลอดพี่แอนมีเดียได้อกว่าเลยไอออราชดใช้ออราขาดจะรอจะต้องมีไติดตัวเนาะจต้องอันนี้ตดตัวเสือิวตัววจ้าแม่หรือการตัวดเอาเยนซ่ามเนาะยินดีซัพพอร์ตอนดีขอแค่ ลูกค้าไอร่าลูกค้าเมียนมาทุกคนพี่พี่นักข่าวทุกคนนะคะซัพพอร์ตสินค้าไอร่าด้วยนะคะเราจะได้มีงบมาซัพพอร์ตตรงนี้ทุกคนรักเมื่อกี้พี่ทูบอกว่ามีเดียเลยกอลงเชิดเด่นมีเดียเลยเชิดเบ้บ้าแล้วทุกคนรักเลยน ทุกคนรักทุกคนรักค่ะแล้วก็อีกอย่างคืออ,อยากให้โอ๊ะตายเลยว่ากูเซเล่เลยมาม่ๆหนูกูจเรียนอมรายีดีลเมียวเอามีมูเปตเบตด้วยเชนเดลหนูน่าจะมีเดีอากล้งแล้วไอโอลาวัชิีเบจ้าวาแล้วแบบทุกคนรักไอโอลาหมดเลยค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้รักพี่แอนมากๆเพราะว่าพี่แอนคือซัพพอร์ตทุกคนมาโดยตลอดซัพพอร์ตประเทศเมียนมาไม่พอยังซัพพอร์ตตัวแทนอะไรเงี้ยค่ะอ้า Okay. แตเป็นแม่เ,เรถแซ่เรเช่าลาบอกแต่พ็แม่จะมีไอรอนอลไรเราตัวเรายาแม่ทายมีมาสวยโจยญา,ายลเลี้ยวไปญาแม่ขอบคุณพี่แอนมากมาที่ค่ะขอบคุณมากเลยที่แบบว่าให้งานหนูแล้วก็ให้ประสรบการณ์แล้วก็เอ็นดูหนูตลอดแ<อ>บบเป็นพี่สาวที่น่ารักมากทีมี่เป็นคนเกง่งค่ะเป็นคนมีศักยภาพทำวิดีโอทำคอนเทนต์ก็เก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรได้ภาษาด้วยได้ภาษาก็คือต้องบอกว่ามีมีแววไปได้อีกไกลเราก็อยากจะร่วมงานกับมิมี่นะคะขอบคุณค่ะไอิอราและจีซุมย้ายเต็มมาเน่โรดีมีเดียมาเปรี้ยวใช่ไหมแต่มีสวยอันเดมิวบอกกูแล้ปิ้่หมูแฮปปี้ในวีจาวีแต่เมทเตมิวยองจีมูชิชิได้อันเดอร์สัตว์ัวเจ้าแม่และไก่เจ้าแม่หนูเปรี้ยวหลานกันเนาะท้ายมาแล้วแต่มีอันเดมิว TikTok Live สาขาเนี่ยแต่ยาวจะติชินดาวเน็งเนาะชินดาวเน็งออร่า